สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้อง เชิญเพื่อน ดูคลิปให้จบหาโค้ดให้เจอแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากนะคะ ส่วนคนที่ไม่ดูคลิปอันนี้ก็ ก็ช่วยไม่ได้ ส่วนวิธีการหาเงินออนไลน์ อืม เดี๋ยวพี่ <laughs> พี่ก็รับปากมาหลายวันแล้วเนาะ แต่พี่ยังไม่ได้หามาให้ลงให้ คือในบางครั้งอ่ะ พี่ทำคลิปไปแล้ว แล้วก็รอตัดต่อ แต่ว่าแอปเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย พี่ก็เลยไม่ได้ลง นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่ก็ อืม ต้อง ต้อง ต้องไปทำร้าน มันก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่ว่า เออ ที่พี่รับปากไปแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้นะคะ ส่วนการแจกเหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์ใครยังแอดไม่เป็น ไอ ดี ด้านข้างมี วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่าพายุ ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีใครดูจบแล้วไปแอดไลน์รอไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอได้เลย พอถึงเวลาเราก็กดส่งเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันนะคะ หรือกดไปแล้วเขาขึ้นว่า ซองนี้มีคนรับไปหมดแล้ว นั่นหมายความว่า เรามาช้ากว่าเพื่อนนะคะ